แค่เจ็ดเทคนิคผ่อนบ้านให้หมดไวขึ้นมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จ่ายเงินให้เกินยอดที่ต้องชำระในแต่ละเดือน เพราะส่วนเกินตรงนี้ค่ะ จะไปหักในส่วนของเงินต้นทำให้เราสามารถผ่อนได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ จัดสรรและวางแผนในการจ่ายเพิ่มขึ้นอีกปีละหนึ่งครั้ง จากเดิมที่เราต้องจ่าย สิบสอง เดือน ก็อาจจะลองหา budget เพิ่มมาจ่ายอีกปีละหนึ่งครั้ง ก็สามารถช่วยลดเงินต้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ รีบโปะเพิ่มให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะในช่วง สาม ปีแรกนะคะ ดอกเบี้ยต่ำ การที่เรารีบโปะเพิ่มก็จะทำให้เงินต้นของเรายิ่งลดลงค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้ามีเงินก้อนเมื่อไหร่ก็อย่าลืมรีบโปะเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสหรือเงินอั่งเปา การที่เรามาโปะเพิ่มแบบนี้ทำให้เงินต้นลดลง และดอกเบี้ยก็ลดลงอีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เมื่อครบ สาม ปี อย่าลืมติดต่อที่ธนาคารเพื่อขอ รีไฟแนนซ์ หรือ retention ค่ะ ข้อที่หกนะคะ อย่าเพิ่งสร้างหนี้เพิ่มค่ะ เพราะการที่เราสร้างหนี้เพิ่มจะทำให้ยอดผ่อนชำระในแต่ละเดือนของเรายิ่งเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้เรามีหนี้สินไม่จบสิ้นค่ะ ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารแล้วก็มองหาโปรโมชั่นดีๆค่ะ เพราะตัวช่วยเหล่านี้จะทำให้การผ่อนของเราจบได้เร็วขึ้นค่ะ และนี่เป็น เจ็ด เทคนิคที่จะทำให้เราสามารถผ่อนบ้านได้หมดไวขึ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามเรื่องสินเชื่อบ้าน สามารถติดต่อได้ที่ ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทรเข้าที่ G H Bank Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน ค่ะ